สวัสดีครับ พบกับโจวันนี้ก็มีรถ Nissan Kicks มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับสีขาวคันนี้ก็เป็นรุ่น V นะครับ ราคาอยู่ที่ 849,900 นะครับ สีขาวมุกก็มีค่าสีเพิ่มเข้ามา 10,000 บาทนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งของ Maximus นะครับ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นเลยนะครับ คันนี้สเกิร์ตรอบคัน Maximus นะครับ สีขาวมุกตามตัวรถตัดด้วย สีดำนะครับ แล้วก็ให้รถคันนี้มีความโดดเด่นก็ติดสเกิร์ต ที่มีค่าสติกเกอร์สีแดงเพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้กระแสการตอบรับของชุดแต่ง Maximus ก็มี อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นชุดแต่งที่ใส่กับ Nissan Kicks แล้วลงตัวเลยนะครับ สำหรับ Nissan Kicks รุ่น V นะครับ ก็มีกล้องรอบคันนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับลาย two-tone แบบนี้นะครับ คันนี้จบโปรโมชั่นที่แคมเปญ 0%นะครับ ดาว 25% ผ่อน 4 ปีนะครับ ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับ มาชมด้านท้ายกันนะครับ ก็ มี ชมด้านข้างนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ สีตามตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับ นอกจากนี้ยังมีสติกเกอร์สีแดงเพิ่มเข้ามานะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผล
พร้อมกับตัวอักษร Maximus เป็นชื่อทางร้านของเขานะครับ
ครั้งนี้ก็หวังที่จะกระตุ้นให้บรรดา
คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นสีดำเงาครับ สีขาวตัดด้วยสีดำตอนนี้ก็ถือว่ากระแสมาแรงนะครับ ไฟท้ายของคลิกก็จะเป็นแบบ LED อยู่แล้วนะครับ สวยงามนะครับ รุ่น V จะไม่มีทับทิมคาดยาวมานะครับ ก็เป็นไฟ ทับทิมแล้วก็ไฟ LED ด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ ชุดแต่ง Maximus อันนี้ก็จะเป็นท่อ 2 ท่อนะครับ ก็เป็นท่อคู่ แล้วก็มี diffuser นะครับ
ยามใดที่
ก็โปรโมชั่นติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ชุดแต่งทั้งหมดนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังได้แคมเปญ 0% ด้วยนะครับ พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ สนใจ Nissan Kicks หรือว่านิสสันรุ่นอื่นๆ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆกับโจได้นะครับ โจอยู่ที่นิสสันเอเคชัวนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ 065-742-2498 นะครับ